สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่บนเรือลำเดิมนะครับ แต่เป็นเช้าวันใหม่ ซึ่งเป็นทริปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราตกหมึกได้หมึกตกปลากลางคืนกันนะครับ วันนี้เราต่อเนื่องกันถึงเช้าเป็นอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งตกปลากลางวันนะครับ จะได้ปลาอะไรบ้างติดตามชมได้นะครับ
นะครับ เช้าวันใหม่ กับอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอแบ่งคลิปเป็น หลายภาค
ทำไมมันมีน้ำหนักจังวะ โอ้ย อยากไปตะวีวี
โอ้โห มาแล้วปลาสลิดหิน ตัวนี้อันตรายนะครับครีบแทงปวดยิ่งกว่าปลา ขยงที่น้ำจืดอีก เรียกว่า ปวดครบสามวันน่ะ
เขาเรียกว่าเค็มๆมันๆ
ใช่แล้วปลดเบ็ดต้องระวังมากต้องใช้ผ้านะ
มื้อเช้าบนเรือของเรานะครับ ก็เป็นข้าวต้มหมึกนะครับ หมึกสดๆที่เราหาได้เมื่อคืนนี้เองนะครับ อ๋อ วันนี้แฟนผมขอหมึกเต็มๆหนึ่งช้อนสักคำก่อนเลยครับ เมื่อเรากินมื้อเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับรอเฝ้าปลาใหญ่นะครับ มากินเหยื่อ เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นหมึกเป็นๆที่เราหาได้เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องขังเหยื่ออยู่ใต้ท้องเรือ วิธีเกี่ยวก็ใช้หมึกทั้งตัวนะครับ เกี่ยวเบ็ดที่ตรง ตูดหมึก ตรงช่วงปลายแหลมของตูดหมึกนะครับ ไม่ให้หมึกตายนะครับ แล้วเราก็ทิ้งเหยื่อลงไป ให้ไหลไปกับกระแสน้ำไปทางทิศทางท้ายเรือนะครับ ไม่นานครับ ถ้ามีปลา ลมดีน้ำดี มีปลายังไงก็ ถือคันรอได้เลยครับ
มีปลาไหมมันมีเหยื่อไหม
มีอ่ะอ่ะ ถ่ายอยู่นะ
โอ้ยออนมองไม่เห็นเลย ของใครโดดวะ แอนถ่ายไม่ถูกอ่ะ
ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าแฟนผมมองไม่เห็นหน้าจอขณะถ่าย ภาพก็เลยออกมาประมาณนี้ครับ
อืม พี่ชายอยู่ด้านหลังนะครับ โยก อืม
สละหนึ่งตัว ถ้าปลาไม่ ใหญ่ไม่ต้องสู้นะ เอาคันเสียบคันเสียบแล้วก็สาว
แล้วสาวอะเหรอ
เก๋า มาเรื่อยๆ
นักเลงนี่หว่า
ทำไมอ่ะ
เก๋า
อ๋อ ลายสวยเชียว
โห
อ๋อเดี๋ยวนี้เก๋าเขาใช้หน้าผากกินเหยื่อเหรอครับ
พี่จ๋า
บอกตรงๆว่ามันเกี่ยวดั้งมา
ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย
นะครับเพื่อนๆ เอาเอา
โอ้ย มันจะยอมให้อันไหม
อืมสีสวยลายสวย โอเคครับ งา เก๋ามาอีกแล้ว เอ ขึ้นได้เลยลูก จับสายดิ
อันนี้ถึงจะรังผึ้งใช่ไหม
อันนี้เก๋า
แต่ว่าอะไร
คนละคนละสีกับเมื่อกี้พี่ชา อันนี้สีน้ำตาลกว่าระวังเขี้ยวนะมีเขี้ยวนิดๆเหมือนกัน
อืม
อ่า อันนี้อีกพันหนึ่งนะครับชื่อเก๋าเหมือนกันถุย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาบอกเหมือนกันเหมือนกับตัวเมื่อกี้ <laughs> โอเคสวยงามครับ
<laughs> จังหวะนี้น่าเสียดายนะครับ
อืม
กล้องมันไม่โฟกัสภาพ พอดีแฟนผมมองไม่เห็นหน้าจอนะครับ ที่กำลังถ่ายอยู่ ก็เลย ไม่เห็นว่ามันไม่ได้โฟกัส ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ ภาพจะเบลอๆไปหน่อย
โอ้มาแล้วครับแทงมาแล้วครับ
โอ้
โอ้กุศลาด
จุดฟ้า
สุดยอดไปแล้วตัวนี้
อืม
ตัวกำลังนึ่งเลย กินหมึกเป็นนะครับแต่มันคงไม่ได้กินหมึกเป็นหรอกคงจะโดนแทะเป็น ชิ้นพอดีคำแล้วมันถึงได้กินเข้าไปได้นะครับ โอ้ยขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
ภาพนิ่งเหรอ
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยครับ
กด ของอันไม่ใช่ นะ
หลุดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
คันผมหลุดไปแล้ว มา
คันนั้นน่ะสละเห็นเห็น
ฮึบ อ๋อสีขนก็ โอเค กินหมึกอันนี้หมึกสองตัวเกี่ยวคู่นะเกี่ยวตูดสองตัวคู่เลยให้เพื่อนๆดูปลาหน่อยนี่ครับ
จังหวะช่วงที่ปลาใหญ่เงียบนะครับ ไม่กินเบ็ด แล้วก็มานั่งตกปลาเล็กกันข้างเรือเป็นการฆ่าเวลาได้ครับ ปลาเล็กที่ได้ก็จะเป็นปลานกกระลิงนะครับ ตัวกลมๆเนื้อเยอะๆ ทอดอร่อยครับ ทิ้งเหยื่อลงข้างเรือไปไม่นาน ก็ปลาก็เริ่มกินเบ็ด วัดสนุกครับ ไม่มีเบื่อเลยทีเดียว
ไม่รู้ตัวมันไม่เหมือนกันอยู่ตัวเดียว นกกระลิงลายโมเสก
เมื่อน้ำเริ่มดีนะครับ กลับมามีกระแสน้ำ ปลาท้ายเรือก็เริ่มกินเบ็ด ตอนนี้แฟนกำลังเย่อปลาปริศนาขึ้นมา หน้าตาน่ารักเชียวบอกใบ้ไว้ก่อน
ครับ โอ้โห ธรรมดาไม่ได้คนเนี้ย เอาขึ้นมาให้ผู้ชมเขาดูหน่อย
ว้าว
ปักเป้ากล่อง
กล่องเลยเหรอ
กล่อง จับได้จับได้
มันมัน มันไม่มี
ไม่พองไม่มีหนาม นั่นแหละ มันจะ
โอ้มันขู่
ใช่ แต่ถ้าจับนานมันจะคายเมือกออกมาตัวจะลื่นๆ ฟองๆ เท่เลย ขอดูใกล้ๆหน่อย
ปักเป้ากล่องจริงๆแล้วไม่ใช่ปลาปักเป้านะครับ มันเป็นปลาวัวชนิดหนึ่งนะครับ มันไม่มีพิษเป็นเป็นปลากินได้ครับ
มันเริ่มคาย
แต่ก็
มันต่อสู้กับเราไหม
ไม่อยากกิน เราปล่อยดีกว่า
ตัวเบลอ ว้า ไม่ตายหรอกเนี่ยลงไปแล้ว โตขึ้นผมอยากเป็นเต่าถ่าน ปล่อยไว้ก่อน โตเป็นเต่าถ่านในอนาคต ตัวใหญ่
มันไม่โดด
ไม่โดดไม่โดดไม่น่าจะไม่ใช่เราแล้ว ไอ้พวกเมื่อกี้นะมั้งเนี่ย ก็
เกาะเหรอ
อ่า โอ้ยข้าวโทษครับ ด้ามคันเล่นคำปรับราคาก็ได้แล้ว เนื้อเนื้อเนื้อเน้นเน้น
ในทะเลไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนได้ล้อมเราไว้หมดแล้ว ฝนมานะครับ ปลาก็ยังกิน เราก็ไม่เป็นไรครับ ยังตกปลากันต่อ ตราบใดที่ปลายังกินเบ็ดเราก็ยังสู้ครับ
ตะกั่วตะกั่ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
หันหาวิชา มันยังสู้มันยังสู้ สู้ได้มันสู้ มาแล้วขาวๆพวงๆไอ้เปียโหวิชา วิชางวดนี้หวยออกอะไรครับ
เหรอพี่ชาบอกเหรอ
<laughs> วิชาบอกไอ้เปีย ยังไม่เห็นปลาเลยวิชารู้แล้วว่าปลาอะไรกิน
โอ้
นี่ สวยงาม <laughs> โอ้มันสู้มันสู้ โอ้ย
นี่มันเบรกหมดเลยอ่ะ
ใช่
โอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็คือตั้งไว้แค่นี้
โอ๊ย
ตั้งไว้เท่านี้เลยคือเบรกหมดก็
เฮ้ยอยู่เถอะ
ให้มันไปได้ เนี่ยถ้าได้ตะกั่วมันดูตะกั่วด้วยนะตะกั่วมาถึงแล้วบอกผม ตะกั่วมาแล้ว ฮึบ ไป ตะกั่วต้องออกครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เรียบร้อยเปียอีกแล้วครับ ใช่ไหมใช่เลยสวยงาม
ยกกับพี่ชา
ยิบ ครับ
ครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราก็ขอลาเพื่อนๆไปด้วยปลาเต็กเล้งตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายใน ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวติดตามได้ในวิดีโอหน้าในการตกปลากลางคืนบนเรือลำนี้อีกคืนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ถอนสมอจากจุดตกปลาเดิมเพื่อไปทอดสมอ รอหมึก นะครับรอปลาคืนนี้ว่าจะได้ ปลาได้หมึกเยอะไหมนะครับโปรดติดตามได้ในคลิปหน้าครับ ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจสไตล์การตกปลาการทำคลิปของผมก็ฝากกดติดตามช่องของเราเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับเพื่อนๆครับ